มาให้แม่ตะกูไปแล้วนอนสุรินทร์กันดีดี
เอาว่าอะไรไงฮะ
เอาไหนไหนแม่
มากับใครเอาดีๆ
มากับ น้องชายครับ
ใช่
แค่ดูผมยังหล่อขนาดนี้แล้วน้องชายผมหล่อขนาดไหน
มึงอยู่อนุบาลสองมึงจะมีน้องชายอีก
เฮ้ยแต่น้องชายผมนี่หล่อเหมือนผมเลยนะ
จริงเหรอ
หน้าตานี่ถอดแบบมาเลยนะ
อยากเห็น
อยากเห็นแล้วใช่ไหม
อยากเห็นค่ะฮอตชี่เปิดมาเลยอยากเห็นแล้ว
เปิดมาเลยใช่ไหมคุณแม่
เอาเปิดโปรพวกนางโมลา
อยากเลยเขาเป็นการเป็นงาน
เปิดกระสอบแล้วปล่อยมันออกมาเลยมันจะหายใจไม่ออกแล้วครับ
จากเวทีลิเกสู่เวทีหมอลำในค่ำคืนวันนี้ครับเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณซันวงศธร
ผู้บ่าวมาแล้ว บอกจะพาปิดแอร์หน่อยได้ไหมหนาวเหลือเกิน
จะเป็นช้าๆนะคะ อยากมาเด้อแม่โยกแบบนี้ อย่าเป่าเมาเด้อ
ฝาแฝดผม
ติดสาว ที่มันหัว ใจ เราคง ที่
ยังห่างกับเขาได้ ทาง มีคน หัวใจ ที่หักเขา บ่ ขอหักอยู่ เดียวให้คนอื่นสม
นำหน้าเลยเหรอ
เอาหมดทางต้องน้ำตา เพื่อว่า สิดี
จากฝันที่มันบ่มี ลืมตา ที คำคนเรา บอก มา กินข้าวสวงมา ใส่ยาใส่ สิขอ เป็นน้ำตา ได้จ้า
ฟ้ามืดกับของมนุษย์ แสงสอนเรายัง สิลงบอกหลับความ ไอ้โอกาสได้บักใจ
ใจเจ้าเข้าใจ อายสิขอเป็นคน ดอกเบี้ยร้อยละเท่าใด สิใครเอาไว้ดูแล ขอไปช่วยตรงมอนิเตอร์เยอะๆเลยครับผม สวัสดีทุกคนนะครับใครยังไม่เมาเสียงอยู่ไหน โอเค
ดูสภาพแล้วไม่น่าเชื่อว่าไม่เมา
หนาวไหมครับ
หนาวจ้ะ ถามได้กูมือสั่นอยู่อย่างเงี้ย
ฝากเล่นมอนิเตอร์ด้วยนะครับใหม่ ขอบคุณครับ ครับผมพร้อมนะฮะ ให้ตื่นจากฝันที่มันบ่ดี ลืมตาสา ทีใจสดคำว่าเฝ้า ลุกออกจากห้อง มากินข้าวเฝ้าสวงเฝ้า ตื่น ถ้าหากใจยังสะอื้นอายสิขอยืนเซ็นน้ำตา ให้ ครับขอบคุณครับผม
ว่ามือจะคงบ่โดน เป็นสนเอาเว้นยามโต สิลบบอกหลับความเก่า ให้โอกาสได้บักใจ
ใจเจ้าเข้าใจ อายสิขอเป็นคนไทย ดอกเบี้ยร้อยละเท่าใด สิใครมาไว้ดูแล แล้วให้น้องสิสาวอ่อนแอ ร้องจ้า สันสิที่แค่หัวใจ ขอบคุณมากครับเพลงแรกช้าๆมาก่อนแล้วกันเนาะ นี่ครับ อะไรฮะ
ขอบคุณค่ะ เอาเสียงปรบมือให้พระเอกหน่อยค่ะ
มากี่ลูกอ่ะ1 2 3 3
เออ
โอเค
เอาเดี๋ยวให้
น้องชายผมหน้าเหมือนกันไหม
วันเด็กปีนี้รักเด็กไหมครับ
แต่วันเด็กปีนี้เด็กไม่สบายนะ
ครับผม
เด็กไม่สบาย
สวัสดีครับ เพลงแรกมาอาจจะช้าไปก่อนนะครับ นั่งรอง่วงมากเลยแต่เห็นทุกคนไม่ง่วงเราสดชื่นนะฮะ มาฮะ
อ่า
สะกิดได้นะฮะขาแต่อย่าสูงกว่าขานะมันขนลุก โอเค ขอบคุณครับ
เดี๋ยวสักครู่ค่อยเดี๋ยวมีเวลาให้ถ่ายรูปนะเดี๋ยวให้พระเอกได้ร้องเพลงก่อนนะคะ
ครับผม มาครับขออีกสักหนึ่งเพลงช้าๆสำหรับซันแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาม่วนมาคักกันนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
แปลว่ารักเลย ขอโอกาสแค่สิดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้าหวยเด้อ มันแปลว่ารักปราจีนบุรี นี่ครับผม โอเคครับ ครับผม ใครว่าโง่ ใครว่าบอที่อยากรู้บางราคา ถึงความแตกต่างทำได้กับนางคือฟ้า กับเหว ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมา จะถูกเจ้าเอิญนั้นว่าลมเหลวเจ้าสิมองว่าดีหรือเลว ก็รู้สึกว่าดีต่อใจ ร้องได้พร้อมกันนะครับผมมา ขอโอกาสแค่สิดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้าหวยเด้อร้องเลย มันแปลว่ามา จากใจทุกสิ่งที่อายทำไป คือกลายถึงเขา เสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยนะ ปกติยังเจ็บก็เพราะเธอ ขอแค่เธอบอก ลมพัดดีจังเลยผมไม่น่าทำผมเลยอะ จะไม่ไหว อะไรนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวจบจากเพลงนี้เต้นกับผมไหวไหม โอเค
เบนมันจะหนาวเกินหน้าเกินตาไปไหนเนี่ย ดูชุดกูก่อนนะ
ทุกคนอบอุ่นดราม่าฟังโชว์ทุกคนอบอุ่นไปด้วยกันนะจ๊ะ ถึงยังเป็น คนที่เจ้าไม่ได้ความหมาย ก็เป็นไปได้ ที่คืนเท่าใด บอกกล้า ฟัง ทุกสิ่งที่ทำเพื่อเจ้าตลอดมา จะถูกเจ้าเอ๋ยมันว่ารำคาญก็หาวิธีทำอย่าง ก็เคยคิด ชอบ ร้องนะ ขอโอกาสแค่ที่ดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขา บอกให้ เอา เดิน มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ ที่อายทำไป จนได้เห็นเจ้า คนเดิม แปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยนะ จบแค่เพียงเจ็บก็เพราะเธอ ขอแค่ได้ลอง เจ็บครั้งก็ยังยืนยัน ที่ มันแปล ว่ารัก ไม่ใช่เขาให้ยิ้มกล้องแล้วถ่ายรูปให้เขาคนเดียว นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง คุณแม่นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะ ถ่ายรูปเซลฟี่อ่ะโอเคน่ารักมาก
อ่ะฮะ
แต่ตั้งเวลา10 วิเนี่ยโหกว่าจะทอดออกไปที่แทบแย่เลย
แล้วดูเมื่อกันใช่ไหม
นะ
หนาวมาก
นี่ขอโทษนะ
ฮะทำไมเราฝาแฝดกันจำพี่ได้เหรอน้อง
ใช้คำว่าอะไรนะ
ฝาแฝด
ฝาแฝดตรงไหนอ่ะ
หน้าเหมือนกันเด้
ทุกคนครับเขาบอกว่าแต่งหน้าแบบนี้แล้วเป็นฝาแฝดผมจริงไหม
ไอ้ว่าเหมือนน้องกันขอเสียงหน่อยดิ ไม่ได้ถามแค่ถาม
อ่ะเนี่ยถามนางเอกแพรวพราวเนี่ยอ่ะเหมือนกันไหมน่าเหมือนไหม
พอจะเป็นน้องซันในใจพี่ได้ไหมจ๊ะ ทุย ไม่เป็นไรทำไมนางเอกคนได้
ทุกคนครับอาทิตย์ที่แล้วผมขอเพลงเร็วจัดให้กับทุกคนบ้างได้ไหมทุกคนเต้นไปเยอะแล้วกับนางเอกแพรวพราวเพลงม่วนๆทั้งนั้นเลยของผมก็มีเหมือนกันไหวไหม ไหวไม่ไหว หนาวไม่หนาว มีแฟนยัง
โอ้ยอะไร
เฮ้ยไอ้คำว่ามีแฟนยังเนี่ยถามใคร
ถามคนข้างล่าง
ไม่ได้ถามคน
แล้วแต่จะคิด ฮะ ผมมีแฟนหรือยังอยู่ที่คนถามครับ เปลี่ยนจากร้องเพลงเป็นทอล์กโชว์ไปแล้วเนี้ย
ร้องเพลงดีกว่า
โอเคครับผม
อ่ะจัดไปค่ะ
มาครับ ยาวไปครับผม ว้าว
เอมาเอมา ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพหน่อยค่ะ
เจ้าภาพอยู่ไหนจ๊ะ
VS คอนกรีตจงเจริญนะคะร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนเลย
ให้พนักงานทุกท่านมีแต่โบนัสโบนัสนะจ๊ะ ขอบคุณครับ นักดนตรีแกะเพลงเยอะผิดพลาดของท่านไทยครับผม
ก็เลยเรียกจะขอบถ้วย
วาเลนไทน์ไม่ค่อยเท่าไรแต่บุญบั้งไฟและขึ้นในเทศกาลตอนที่บั้งไฟขึ้นสู วรรค์นะเข้ามาเสิร์ฟกัน ตึงตึงสุดยอด เอวปราจีนบุรีไหนจ้า ใกล้จะถึงหน้าหนาวติดน้องรอคอยใจ เอา ใจ
เดี๋ยวจะย้ายไปไลฟ์บนเวทีนะคะเพราะว่าข้างล่างบ่อำนวยแล้ว
ดวงดา ว ไปแล้วเป็นหมื่นเป็นแสนมันคงอัดแน่นมันหัวใจข้า อึดอัดอยากไปหา ฝนลงมาเทวดาช่วยที ป้าป้า ว่า ไม่ชอบคนจริงแต่ชอบคนเยโส ทำไฟโชว์นั้นมันจะโกจริง คนละความที่มันจะพอเรื่องจริงอยากบอกให้จริงคนยังสาวมา ผู้สาวไม่สาย เอวพี่อย่าไปหยุดนะ
อย่ากอดอย่ากอด
โอ้โห อยู่นี่เรื่อยแล้วไม่เหนื่อยเรื่อยแล้วไม่เหนื่อยเต้นไปเรื่อยพร้อมกันพร้อมกัน ขอคนของใจที่เข้าเรือไอติมขนาดนี้นะ ไอ้พ่อผมนะ หัวใจ มันก็เลยเป็นคนเอาไว้ใช้ยาไอ้เรานี่นะตาเป็นตาเอาไว้เธอไอ้ก็บอก อยากจะให้มันลงให้มันลง ฉันแต่ ทุกวันนะฉันนะคนดี ถ้าเธอมาเป็น ยกที่ยกใจ ราตรีจะไหวไหมล่ะ เป็นคนชอบตุ๊กตา มันก็เลยเป็น ชายาไอ้เราที่หน้าตาเป็นดังเอาอยู่ข้างใจ แต่ว่าในหัวใจ ตลก ฉันจะเปิดปีทุกวันเป็นผู้กันตาที เอาเป็นนางเอกของฉันนะเข้ามารีไปด้วยกันนะจะแกล้งเธอทุกวันนะฉันนะคนดี ชอบอ่ะ แต่เธอมาเป็น ใจ จะกดวนเธอ มาโดนใจ จะยกใจ ไม่วันไหนใจเป็นจริงๆ ตาฟ้า วันนั้น ของใจ ราตรีจะไหวหรือเปล่า โอ้ยจะแข่งบอลแล้วน้องเรื่อยๆ
อายุการใส่สะโพก
จะได้มาตีทุกวันเป็นผู้กันตาที เป็นนางเอกของฉันทำราตรีไปด้วยกันนะจะแกล้งเธอทุกวันนะฉันนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันไหนใครดูจะกดวนเธอ จากไปเทวดาปรักตั้งเสือ ปราจีนรับไหวหรือเปล่า ยาวไปยาวไป